สวัสดีจ้า เราอยู่หน้าโกดังโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ เช้าวันศุกร์นะคะ 21 นะคะ วันที่ 21 นะคะ โรงงานขายน้ำพริกนี่ก็เปิด 8:30 นะคะ เปิดแล้วนะคะ ลูกค้าก็ทยอยมานะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าโกดังโรงงานนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นมาขายที่ตลาดใหม่นะคะ โปร่งโล่งดีมากเลยค่ะ บรรยากาศลมเย็นสบายค่ะ วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ เช้าๆอยู่นะคะ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
เย็นๆเลย
มีน้ำอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีกระเจี๊ยบ มีเก๊กฮวย มีอัญชันมะนาว น้ำเปล่า น้ำอ้อยจ้า
ร้านคุณดำดงนะคะ มีเมนูเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ 4-5 เมนูนะ
ใช่
ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มาอุดหนุนด้วยนะคะ
ดำดงหลงทางค่ะ
สวยมากเลยวันนี้นะคะ คุณดำดง
วันนี้หนูสวยไหมคะ
สวยจ้า สวยสุดยอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขายดิบขายดีค่ะ คนสวยขายของ ขายดีทุกเมนูค่ะ โปร่งโล่งสบายนะคะ ตลาดใหม่ เรามาดูเมนูต่างๆนะคะ 30 บาทนะคะ เมนูขายดีนะคะ ก็คือโรตีกรอบนี่นะคะ พี่ยาเขาการันตีว่าขายดีนะคะ ขายดีตีคู่มากับน้ำพริกนะคะ ปลาหมึกสามรสนะคะ ขนมไข่นะคะ ขนมไข่ตายาย 20 บาทค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ แวะมาอุดหนุนด้วยนะคะ ขายตั้งแต่ตั้งโรงงานใหม่ๆนะคะ ขนมไข่ตายายนี่นะคะ มาดูใกล้ๆ ว้าว น่าทานมาก มีสติ๊กเกอร์นะคะ เป็นรูปตายายนะคะ สติ๊กเกอร์รูปตายาย น่าทานมาก เดี๋ยวเราต้องอุดหนุนแล้ววันนี้นะคะ
อยู่ตรงไหน เข้าไปวางแล้วไง
แล้วก็มีพุทราเชื่อมนะคะ พุทราเชื่อม
เขาเปิดหรือยังนะคะ
เปิดแล้วค่ะ ไปได้เลยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ หนังหมูทอดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เมนูนี้ก็ขายดี คุณป้าหวัดดีจ้า <laughs> อร่อยมากเลยนะคะ หนังหมูทอดกรอบนะคะ รับไปทอดขายก็กำไรดีค่ะ นะคะ ขายคู่กับ หมูแผ่นกรอบก็ได้นะคะกำไรเท่าๆกันเลยค่ะ ถ้าคนมองหาอาชีพอยู่นะคะ ก็มารับไปทอดขายได้นะคะ กำไรดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ ร้านกาแฟก็จะขายดีนะคะ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่ <laughs> อันนี้ขายดีมากนะคะ ของโคราชนะคะ แหนมนะคะ แหนมตุ้มใหญ่ แหนมตุ้มเล็กนะคะ หมูส้มก้อนละ40นะคะ ก้อนใหญ่นี่นะคะ ใหญ่มาก ว้าว แล้วก็ แหนมเล็กนะคะ พวงละ75 บาทนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ พวงหนึ่งก็มี เป็น10อันนะคะ แหนมนะคะ แล้วก็มีขนมไข่ ก็มีขนมไข่นะคะ ขนมไข่นี่30 บาทจ้ะ จากโคราชนะคะ ของโอท็อปโคราชนะคะ ขายดีหมดเกลี้ยงทุกวันเลยค่ะ สลากนี่ก็ขายดีนะคะ <laughs> มาเสี่ยงโชคได้นะคะ
ขายดีค่ะ
มีคนถูกเยอะไหมคะ
ค่ะถูกทุกงวดค่ะ
ถูกทุกงวดเลยนะคะพี่ลินเขาบอกนะคะ
รางวัลที่ 4ที่ 5 ก้นแผงอะค่ะก้นแผงอย่าลืมมาซื้อนะคะเข้ารางวัลใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวซูม ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆว่ามีเลขอะไรบ้าง ว้าว หลายตัวเลยนะคะ เป็นชุด เป็นชุดก็มีนะคะ ดูไว้นะคะ ใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะ
ก้นแผงอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะก้นแผงรางวัลใหญ่นะคะอย่าลืมค่ะเข้าที่4ที่5ถูกทุกงวดค่ะ
ค่ะ <laughs> อย่าลืมมานะคะ พี่ลินบอก
ขอบคุณค่ะ
ป้าขายไข่ก็ขายดี
ว่าไงคะไข่สดใหม่ๆนะคะ
ขายหมดทุกวันนะคะคุณยาย
ยายค่ะ อะไรคะ
หมดทุกวันนะคะ
หมดบ้างไม่หมดบ้างค่ะแล้วแต่คุณ
แล้วแต่คน
แล้วแต่ลูกค้า
ตลาดใหม่นี่ขายดีค่ะคุณยายบอก
แต่ก็ขายได้เรื่อยๆ
ค่ะ <laughs> สดใหม่ทุกวันมีไข่เค็มนะคะ
เพราะเรา ขายเวลานะ ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่จืดมีครบหมด
ค่ะ ว้าวน่าทานมากเลยนะคะมีครบทุกไข่นะคะ
น่าเนาะ โอ้นี่ดูไข่เค็มลูกไข่เธอสวยมากเลยกระบะจะ 200แล้วต้นทุนนะ
ว้าว ค่ะ120นี่เป็นอะไรคะ
15 ลูกราคา
โอ้ค่ะ
คนเขาก็ยก
15 ลูกไข่เค็มนะคะ 120 บาท
แล้วดูใบดิโอ้โหดูใบดิ
ค่ะจะไม่เค็มมากนะคะคุณยาย
ไม่เค็มไม่เค็มแล้วไข่ก็ไม่มีแฉะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะไข่ดีค่ะ
คนที่เขากินประจำเขาจะมาประจำแล้ว
ค่ะมาอุดหนุนคุณยายนะคะ มาอยู่ตลาดใหม่แล้วก็ขายดีนะคะ แล้วก็ร้านปลาทูนะคะ ร้านเพลินปลาทูปลาทูก็ตัวใหญ่มากนะคะ
จ้า ปูตัวใหญ่จ้า
ค่ะ คุณป้ากับคุณลุงช่วยกันขายนะคะร้านเพลินปลาทู
จ้า จ้าตัวใหญ่
ตัวละ 40 บาทตัวใหญ่มาก ว้าว 3 ตัว
3 ตัว 100
100ว่าใหญ่มากน่าทานค่ะ
จ้า
น่าทานมากเลย
เพลินปลาทูจ้า
เพลินปลาทูปลาทูดีมีประโยชน์นะคะมีโอเมก้า3ค่ะ
ปู่ย่าตายายจ้า
ค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะตายายนะคะเพลินปลาทู ถูกสุดก็คือ30 บาทอันนี้เมนูถูกสุดก็ตัวใหญ่นะ30
ค่ะ
บาทนะคะ ค่ะก็ตัวใหญ่ บรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นนะคะ ไม่ร้อนจ้ะ ตลาดใหม่นะคะ ที่นั่งชิลๆนะคะ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมานะคะ ไม่แออัดทางเดินโล่งนะคะถูกสุขอนามัยนะคะ ได้ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขค่ะทางเดินโปร่ง โล่งสบายนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะชมพ่อค้าแม่ค้า ตั้งร้านกำลังตั้งร้านจัดร้าน
ก็จะได้ผิดได้อะไรเลย
ร้านทุเรียนนะคะก็ร้านใหญ่ ร้านคุณมดร้านใหญ่มากนะคะ มีทุเรียนให้เลือกนะคะ จัดสวยงามเป็นระเบียบนะคะร้านมด วันนี้ก็มีหลายเมนูนะคะมีไอศกรีมด้วยมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะ มาอีกซอยหนึ่งนะคะ ซอยข้าวขาหมูนะคะ ว้าว ขาหมูน่าทานนะคะ น่าทานมาก ร้านผัดไทยนะคะ ร้านผัดไทย ผัดไทยอร่อยอร่อยจ้า ผัดไทยกล่องละ35ใช่ไหมคะ
จ้า
35 3กล่อง100นะคะ อร่อยอร่อยนะจ้า อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ บ๊ายบายค่ะ